และหลังจากนี้นะครับเดี๋ยวเรา
รวยเนี่ย มันมีความสามารถพูดก็ อย่างใช่ครับแต่มันมีมาก และที่สำคัญคือ และคุณพวกเราทำรายการชื่อฤดูอร่อย
ค่ะ
ที่ออกอยู่ในครัวคุณต๋อยเพราะทำดีมากๆผมไม่คิดว่าฤดูอร่อยออกอยู่ในครัว อ๋อเลยครับเชิญครับเดี๋ยวเข้าตรงนี้เลย
ชิมได้นะลูกอบใหม่
ขอบคุณมาก
ระยองค่ะตั้งแต่ตอนนี้วันนี้จนถึงยี่สิบกรกฎาคมค่ะและตอนนี้ค่ะเราอยู่
เจ้าเดียวในประเทศไทยที่ทำค่ะ ลองชิมค่ะ อันนี้กรอบเค็ม
รสพริกไทยข้าวของไทยดำ
ที่ไทยดาว มีกระเพรา
จริงๆแล้วหนึ่งแพ็คเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบบาทแต่ถ้าเกิดท่านซื้อสองแพ็คสองร้อยบาทเท่านั้น
ใช่ค่ะ
ทานผมเองเลยครับและที่นั่นมันอยู่ใกล้ๆ
น่ารักมาก ค่ะฝากตำนานของอร่อย
มีแล้วครับก็ผมสัมภาระนะครับไม่อร่อยไม่ต้องซื้อแต่ผมการันตีว่าท่านชอบแน่เพราะท่านชิมไม่มีพลาดขอบคุณมากครับ อันนี้คือรสชาติสานะครับ ทำให้ลูกประสบความสำเร็จต่างหาก ดูแม่เขาสอนนี่ฮะถามคนนี้เนี่ยคนนี้
ไก่ผัดหน่อไม้
ใช่
คนเลือกเลย
ใครที่ไหนบ้างนะครับ
คนเลือกเลยไก่ผัดหน่อไม้ผัดไก่บ้าน
ใช่ครับ
เลือกสีมันไม่ได้
ใช่มันน่ากินตรงไหนอ่ะกะทิว่าไง ชอบใส่ใช่เลย
ไม่ใช่ค่ะ อร่อยใครชอบกินแกงขี้เหล็กปลาย่างปกติอาจจะชอบกินค่ะ หน่อไม้บ้างเป็นบ้านตลาด
มันอร่อย
ใช่
ที่นี่มีดีแต่ลองกินของเขาดูอร่อยมากสองต้องมีคุณภาพสามราคาต้องสมควรอันนี้ได้หมดส่วนหมูโชกุนของเขานี่เลยครับนี่เลยคือแล้วแบบที่มานะตัวเชื่อ
อันนี้แบบหอมถึงเครื่องมาก
เหลือเชื่อ
เรื่องความรู้นิดหนึ่ง
เอออาจารย์เอาผมถึงไปยอมน่ารักมากเลยทำงานเนี่ยทำงานก็บอกมาแตกเลยคือตั้งใจมากอยากให้มากินแล้วดูเลยเพราะว่ามันเหลือเชื่อจริงๆว่าข้าวดีการสำคัญมากเลยขอบคุณคุณด้วย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ ลูกไหนใช่ไหมอ๋อผม รู้ออกบอกชื่อ เอาไปไหนผมมาดูเขา เนี่ย ที่เดียวในโลก ที่จะที่ใครไม่รู้
แปรลายชิมได้นะครับแปรลาย
โอ้ เขาพูดอย่างนี้
แม่เอาสิโอ้ย
เด็กอายุ
ข้าวเกรียบ ราชสีมานี่มาถึงระยองนี่
ไม่ดีครับ
ถูกต้องเลยนี่
นี่ครับนี่นี่พี่โก้เลยจิ้มจิ้มแล้วข้าวเกรียบเจ้าเดียวในกรุง อย่าไปหาที่ไหนเพราะมันมี